หลังจากเปิดออกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย เห็ดครับ โพดโพอีหลีครับพี่น้อง พี้ครับ มีแต่เห็ดครับ ตาก็เต็มพอตาครับ เห็ดก็ยังย่างอยู่ครับพี้ พี้ครับ โอ้ย แม่นเบิดครับ พู้น อุ้ย พี่น้อง เบิดคำสิเว้าครับหมู่นี่
โพดโพแฮง เป็นหมู่ที่บ่ทันมีไผเก็บพอดอกเนาะ เก็บกันเลยจ้ะ
อายุเนาะ เพิ่นบ่บานเบิดเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นจูมครับ ผลงานยอดได้มื้อนี้ครับ โอ้ย พี่น้อง เห็ดอ้งนกครับ จูมสองกะตาครับ กับบานอีกถุงใหญ่ๆ ครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าเลาะหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้า ว่าสิได้เห็ดหยังจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวกอยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ครับ วันที่ 9 เดือนพฤษภา ปี พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้ก็เข้าหมายเก่าครับ ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลไร่ข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าแต่เช้ามืดคือเก่าครับพี่น้อง ก็มาเปิดคลิปตอนแจ้งแล้วครับ ไปลุ้นติดตามรับชมกันครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิได้สิหมาน สิได้เก็บเห็ดหยังครับ ไปครับ ดอกแรกแหกหมานครับ
กอแดงจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่จ้ะเนาะ โอ้ย ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ
จูมงามอยู่เนาะ
กำลังงามจ้ะ ซ้ำ สองดอกจ้ะ มันขึ้นเบิดก็คือเบิดเนาะ เห็ดกอแดง
มันเกิดพร้อมกันเบิดเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นดอกเหลือบ่เห็นเพิ่นครับ
งามๆ จ้ะ จูมใหญ่ๆ จ้ะ เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่จ้ะ งามแฮงจ้ะ อีกจุ่มจ้าผมนี่
เห็ดอ้งนกครับ
ขาเพิ่น ยังมองเห็นแต่ขาขาวๆ ดอกหนึ่ง
เดียว จุ่มกำลังงามครับ
กำลังพอดีเนาะ สัน
ค่อยดอกหนึ่ง
ดอกพอดีเก็บจ้ะ เป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดอ้งนกจ้ะ
แกงนี่หวานคือกันเนาะ กับเห็ดก่อครับ
จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับพี่นี่
เป็นแถวเลยเนาะ เรียงแถวเลยจ้ะพี่น้อง เต็มมือเลยจ้ะ
งามคือกันครับ จุ่มนี้
เป็นจุ่มคือกันจ้ะนี่
นี่ก็เริ่มห่างแล้วเนาะ
จ้ะ
พอก็ออกมาหลายมื้อแล้วครับ เห็ดอ้งนก
สองสามมื้อแล้วเนาะ
กำลังงามครับ
กำลังพอดีเก็บ อุ้ย ล้มจ้ะ เก็บเลยเนาะ
เก็บเลย
ชุนแน่น้อยหนึ่งคุณดม จังเพิ่นตั้งอยู่นี่เนาะ งามจ้ะ ดอกใหญ่ ขาผุ เกิดอีหยังล่ะ
เกิดแนวนั้น
งามบ่ได้สิ เกิดจั่งใดเนาะ เกิด
ดอกก็สีม่วงๆ เนาะ
จ้ะ ใช่ ก็จะเห็นอยู่บ่ เอ้า
มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่พอดีเก็บครับ
พี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
เห็ดกอบ่ปานใดเนาะ เห็ดกอ จ้ะ มาส่องเบิ่งเห็ดอ้งนกครับ แต่ว่าก็พี่น้องเพิ่นก็เอาหลายมื้อเนาะ
จ้ะ
ดอกหลงเหลือครับ
ก็ยังงามอยู่เนาะ จะจูมจ้ะ ขายาว
ฮ่มนี่เฒ่าเบิดเนาะ เกิดก่อนหมู่ครับ
จ้ะ โอ้ เพิ่นเอาได้หลายเติบอยู่
ฮ่มอื่นยังเป็นจูม ฮ่มนี่บานเฒ่าเนาะ
ดอกเพิ่นเป็นจั่งใด
เลือกเอาดอกเพิ่นเอาได้ครับ สิบ่มีคนลงมาส่องเนาะ
จ้ะ พี่ดอก
มันจนได้ใหญ่เบิดครับ
จูมเพิ่นเป็นจั่งใด เอาบ่ได้
บานงามอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็นจุ่มหนึ่งครับ ดอกจูมครับ มาพ้ออยู่นี่เป็นหมู่เลยครับพี่น้อง
หมู่หนึ่งเนาะอยู่นี่
หมู่นี่ก็สิบ่มีไผสูนเนาะ
จ้ะ
เพราะเพิ่นจนได้บานครับ จูมก็มี บานก็มีครับ เต็มกะต่าอยู่นี่แล้วสาวก้อย
จ้ะ
พี้ครับ แม่นเบิดครับพี้
เป็นจุ่มอยู่หั่นน่ะ
ใบตองตูนๆ พี้ครับ โอ้ย พี่น้อง
เป็นสีลม ค่อยเปิด
โอ้โห เสียดายขึ้นราเนาะ
ดอกเดียวบ่ได้ ขึ้นรา นี่ งามแฮง เก็บเลยจ้ะพี่น้อง งามอยู่นี่เนาะ จูม บานก็บานแข็งอยู่จ้ะพี่น้อง
เหลือกะต่าครับหมู่นี่
โอ้ หมู่ใหญ่ๆ จ้ะ
เทิงบานเทิงจูมครับ
พุ้นเนาะ
แม่นเบิดครับ
แม่นเบิดจ้ะ แม่นบ่ บ่ค่อยเด้อ เพราะมันเห็ด เห็นใบตองต้นตู เพิ่นกินเห็ดเลยนี่เนาะ จั่งใดเนาะทางนี้ แข็งอยู่จ้ะ
ทางนี้เป็นจูมครับ
มาหันดอกบานเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็ไคอยู่ เพิ่นยังบานแข็ง คันมื้ออื่นนี่บ่ เอาบ่ได้หลายจ้ะพี่น้อง ค่ะ
ช่วงของเพิ่นออกก็บ่ได้มาเนาะ
จ้ะ
ไปหาปลาบ้านสังหอมครับ
หาแต่พุ้นปลาบ้านสังหอมเนาะ ว่าหั่น
พี่น้องเพิ่นเอากันจนว่าเนาะ
มื้อนี้ก็บ่แม่น 3-4 มื้อแล้วบ่เนาะ
มันสอนให้ครับ
เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่
นี่ครับ เทิงเพิ่นก็แม่นเนาะ
แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง โอ้ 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 หล่นเลย เก็บกันเลยจ้ะ
อายุเนาะ เพิ่นบ่บานเบิดเนาะ
จ้ะ
ยังมีจูมให้เก็บอยู่ครับ
จูมเพิ่นก็ยังหลายอยู่เด้เนาะ
จูมก็เคิ่งต่อเคิ่งอยู่เนาะ ก็ดอกบานครับ เห็ดหมู่เดียวครับทีนี้
พี่บ่าวนัดนี่คือกัน
เต็มไปกะต่าหนึ่งนะครับ
อุ้ยเนาะ จูมแบบงามจ้ะ
หลังจากเปิดออกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย เห็ดครับ โพดโพอีหลีครับพี่น้อง พี้ครับ มีแต่เห็ดครับ ตาก็เต็มพอตาครับ เห็ดก็ยังย่างอยู่ครับพี้ พี้ครับ โอ้ย แม่นเบิดครับพุ้น โอ้ย พี่น้อง ทั้งเทิงพุ้นแม่นเบิดเลยครับ มีแต่เห็ดครับ เริ่มเก็บกันเลยครับ บางหันไปเปิดออกไว้เนาะ
จ้ะ
โอ้ย
สุดยอดจ้ะพี่น้อง ความงาม
เบิดคำสิเว้าครับหมู่นี่
โพดโพแฮง เป็นหมู่ที่บ่ทันมีไผเก็บพอดอกเนาะ เหลือทั้งตูมทั้งบานเลยจ้ะ พี้มาทางพี้ก่อนก็ได้
เอาขึ้นไปแถวนี้ก่อนก็ได้ซะก่อน มันสิได้ถอดเสื้อใส่บ่เนี่ย
สิเป็นแนวนั้นแล้ว
ถุงก็บ่ได้เอามาครับ ถุงก็อยู่รถ
ถุงอยู่รถพุ้นเนาะ
จอดรถไว้ไกลเติบอยู่ครับ ย่างลงมา แต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ
จ้ะ จูมก็จูมใหญ่เนาะ ดอกหนึ่งเลย หาอีหยัง นะ เก็บแบบมันมือจ้ะพี่น้อง เก็บเป็นเก็บเห็ดหมู่นี่
แกงหวานๆ คือเห็ดก่อเลยครับ
แกงแซ่บแท้เด้อจ้ะนี่ ดอกเพิ่น
เห็น
เปิดเอาสองที ก็เต็มตาสองก็เต็มแล้วจ้ะพี่น้อง
จุ่มเพิ่นใหญ่เนาะ
จ้ะ จุ่มนี่จ้ะพี่น้องเนี่ย
จุ่มกบๆ ครับตัวนี้
ดอกงาม ดอกเพิ่นใหญ่
เห็ดนี่บ่มีดอกน้อยเลยเนาะ
จ้ะ
ใหญ่เบิดครับ
เก็บเบิดคือเบิดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเห็ดรุ่นเดียว
บ่มีจีน้อยเพิ่นเลยเนาะ
แต่ว่าก็มีแต่งามๆ หมานสุดๆเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ หมานคักหมานแน่
เก็บไปทีละจุ่มครับ
พุ่นดอกบานเพิ่นอยู่เทิง
บานเพิ่นสิเก็บนำก้นเนาะ
จ้ะ เอาจูมก่อนจ้ะพี่น้อง
ดอกจูมมันก่อนครับ บานก็ยังหลายครับบาน
มันยังงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง จูมแบบงามๆ เห็ดนี่เป็นเห็ดสองรุ่นเนาะ รุ่นดอกบานกับกำลังจูมจ้ะ งามคักจ้ะ เนาะ โอ้ย ขา สะออนแฮงเนาะ แต่งามๆจ้ะมึงเนี่ย ดอกใหญ่เพิ่น ใหญ่แต่ว่าบ่ทันเฒ่าเนาะ
เหลือบานเพิ่นเนาะบัดนี้
จ้ะ
แต่บานเพิ่นนี่ก็เป็นตาแล้วเนาะ
บานแต่ว่าก็บานแข็งเลยจ้ะนี่
เห็ดอยู่นี่คันใส่ตาก็สิประมาณสองตาใหญ่ๆ พุ้นเนาะ
จ้ะ ทางใด
ฝนบ่ห่ำเพิ่นเนาะ
บานก็แข็ง
บานแข็งๆ ครับ ดินก็แห้งๆ เนาะ ดอกเพิ่นก็เลยเป็นแข็งๆ ไปเลยครับ ฝนห่ำนี่ผุเลยเนาะ
จ้ะ ตัวนี้เอาบ่ได้ <laughs>
แม่นเบิดครับ เป็นขาวๆ ทางใน ทางนี้สิออกก่อนเนาะ
จ้ะ
จั่งว่าเพิ่นได้บานครับ
โอ้ย แบบงาม
จุ่มสุดท้ายครับ
โอ้ย จูม จูมเนาะ โอ้ย โหดแฮง อยู่นี่ จุ่มนี้งามคือกันเนาะ เป็นดอกจูมจ้ะ นี่นะ เนาะ จูมแนวนี้ ดอกหนึ่งบ่าวนัดนี่
ผลงานยอดได้มื้อนี้ครับ โอ้ย พี่น้อง เห็ดอ้งนกครับ จูมสองกะต่าครับ กับบานอีกถุงใหญ่ๆ ครับ ไปตำมาหมู่เดียวครับ หมู่ใหญ่เลยครับ หมู่นี้ เก็บจนเหลือตาครับ จนได้ใส่ถุงครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานที่เฮาได้มื้อนี้ บอกได้คำเดียวว่าอลังการเนาะ หมานคักขนาดจ้ะ ตั้งแต่เฮาไปหาเบิ่งเห็ดกอเนาะ เห็ดกอเพิ่นห่างๆ จ้ะพี่น้อง ได้บ่หลายปานใด ก็มาหาเห็ดอ้งนกจ้ะ มาตามเอาหมู่สุดท้ายจ้ะพี่น้อง จนได้ใส่ถุงจ้ะ ทั้งจูมทั้งบานเนาะ หมู่นี่สุดยอดจ้ะพี่น้อง หมานคักขนาดจ้ะ ในกะต่านี่มีแต่ดอกจุ่มๆ จ้ะพี่น้อง ดอกจูมอยู่สองตาเนาะ ดอกบานเฮาก็ได้ถุงหนึ่งจ้ะ ใส่ตากะสองกะต่าพุ้นเนาะนี่เนาะ หมานคักเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็เบิดคำสิเว้าเนาะ สาวก้อย หมานอลังการอีหลีครับมื้อนี้ ไปพ้อหมู่หนึ่ง หมู่ใหญ่เลยเนาะสาวก้อย
จ้า
คนบ่ทันสูนอยู่ครับพี่น้อง หมู่นั่น เพิ่นก็จนได้บานเนาะ จูมก็หลายเติบครับ บานก็ได้เป็นตาใหญ่ๆ เนาะ
จ้ะ
ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ มื้อเช้านี่ไปนำหาเห็ดกอก็เบิดเนาะสาวก้อย เพิ่นออกซ้ำเดียวครับพี่น้อง เก็บเบิดก็คือเบิดไปเลยเนาะ เหลือก็เหลือบ่หลายครับ เหลือดอกบ่เห็น ก็เลยมานำเบิ่งเห็ดอ้งนกครับ ก็มาตำเอาหมู่หนึ่งครับ หมู่ใหญ่อยู่ นอกนั้นก็เป็นขี้เก่าพี่น้องเพิ่นเคลียร์เนาะ
จ้ะ
ที่เก็บรอบแรกครับ ก่อนที่ไปพ้อหมู่ใหญ่ๆ ก็ได้จนสิเคิ่งตาเนาะ ก็ไปตำเอาหมู่ใหญ่หนึ่งนี่ จนเหลือตาครับพี่น้อง จนได้ใส่ถุงครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง ว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับ